สวัสดีครับ วันนี้จะมาวิดีโอให้ดูนะครับ อ่า ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีปีใหม่ก่อนนะครับ คลิปแรกของปี หกหก นะครับ ปีกระต่ายทอง อ่า คันนี้เคยวิดีโอไปแล้วครับ เคยรีวิวให้ดูตอนเก็บงานนะครับ วันนี้เสร็จสมบูรณ์ พร้อมใช้งานเลยนะครับ คันนี้มีกุญแจรีโมทด้วยสองดอกนะครับ มีสัญญาณกันขโมยด้วย เซ็นทรัลล็อกนะครับ คันนี้ทำเก็บงานเป็นเดือนเลยนะครับ คันนี้ คันนี้งานค่อนข้างละเอียดนะครับ สีสวยรอบคันนะครับ แม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ แม็กเลนโซ่นะครับ ยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะครับ ยางเบิกใหม่เลยนะครับ มือแรกเลย ชุดแต่ง ที อาร์ ดี ติดรถมานะครับ แท้นะครับ คันนี้ติดฟิล์ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะครับ ดูยางนะครับ ยางใหม่เลยนะ เป็นยางปียี่สิบสองนะครับ เครื่องโอเวอร์ฮอนใหม่นะครับ คันนี้ คันนี้เก็บงานใหม่หมดทั้งคันเลยนะครับ คันนี้ต้องถามเลยก่อนเลยว่าอะไรไม่ได้เก็บบ้างนะ เพราะว่าคันนี้ผมกะแต่งรอๆระบบใช้งานได้ทุกจุดเลยนะครับ คันนี้เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีนะครับ เกียร์เปลี่ยนนุ่มนะครับ เกียร์เปลี่ยนนุ่มๆ เปลี่ยนครบทุกเกียร์นะครับ เดี๋ยวเปิดภายในให้ดู รายละเอียดสีนะครับ นอกในนะครับ งานสีทำมาอย่างดีเลยนะครับ เนียนๆ อ่า แต่คันนี้ก็สีก็ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ ก็จะมีรอยขนแมวบ้างนิดหน่อย อ่า เพจอยู่ครบนะครับ คันนี้จดปีศูนย์เก้านะครับ ดูด้านภายในนะครับ เบาะหุ้มใหม่เป็นสีครีมนะครับ จอ Android เจ็ดนิ้วนะครับ คอนโซลสวยไม่มีขาดนะครับด้านหลังสวยนะครับ ฝ้าสะอาดนะครับ ถอดซักใหม่เรียบร้อยแล้วนะ มือจับประตูเป็นโครเมียมนะครับ คิ้วด้านหลังเป็นโครเมียมนะครับ ไฟหน้าหลังเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังกันนะครับ อ๋อ คันนี้ผมใส่ท่อให้หนึ่งใบด้วยนะครับ เป็นท่อซิ่งหนึ่งใบนะครับ เสียงนุ่มๆเลยนะ ไม่รู้ว่าเห็นปะ เครื่องนิ่งเลยนะครับ เครื่องนิ่งกิ๊บเลยคันนี้ มาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ แต่ดังนะครับ แต่ดังระบบใช้งานได้ทุกจุดเลยนะ เครื่องเล่นเป็นแบบ Android นะครับ แชร์ Wi-Fi เข้าเล่น YouTube ได้เลย มี จี พี เอส นะครับ Navigator นำทางนะ YouTube นะ โหลด สามารถโหลดแอปต่างๆได้นะครับ สามารถดูหนังฟังเพลงในนี้ได้เลย เทสเปิดแอร์กันนะครับ เปิดแอร์นะครับ ชดเชยรอบแอร์ปกตินะครับ เครื่องนิ่งๆเลยนะครับ อันนี้เครื่องเย็นอยู่รอบก็ประมาณนี้นะครับ พอสักพักเครื่องร้อนรอบก็จะอยู่ประมาณเก้าร้อยนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะฮะ ความร้อนปกติดีเลยนะครับคันนี้ วิ่งทางไกลได้เลย อ่ารถสวยจบสมบูรณ์นะครับ ดูฝ้าด้านหลังนะ เดี๋ยวไปเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับ ดูอัตราการเร่งนะครับ มีท่อหนึ่งใบนะครับ อ่า เสียงก็จะลั่นๆนิดนึงนะครับคันนี้ เครื่องโอเวอร์ฮอลใหม่นะครับ น้ำไม่ดันควันไม่มีไหลแน่นอน เดี๋ยวเปิดหม้อน้ำให้ดู น้ำวนดีนะครับ ปกติ รถสวยอยู่ทรงนะครับ คันนี้ยังไม่ได้โหลดนะครับ ท้ายสวยนะครับฝาครอบเครื่องมีให้นะครับ อ่ายังไม่ได้ใส่นะครับ บอดี้ด้านท้ายเดิมนะครับ ขอบชิดนะ ฝากระโปรงเดิมโตโยต้านะครับ ล้ออะไรนะครับครบแม่แรงครับประแจ เดี๋ยวผมพาไปเที่ยวทดลองขับกันครับ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ แอร์ โอเค คันนี้ออโต้แท้นะครับ ออโต้แท้เดิมโรงงานเลยไม่มีแปลง อัตราการเร่งดีเลยนะครับ เครื่องสตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับคันนี้ เครื่องฟิตมาก overhaul มาใหม่เลย ไปได้ไปคุ้มนะครับคันนี้ รถขับ smooth ดีเลยนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่าง ช่วงล่างยังแน่นอยู่เลยนะครับคันนี้ โช้คเชิร์กไม่มีเยิ้มเลยนะครับ อันนี้ผ้าเบรกผมก็เปลี่ยนให้นะครับทั้งสี่ล้อเลยนะครับผ้าเบรก เบิกใหม่นะครับผ้าเบรก เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่ล้อเลย คันนี้เลี้ยวสุดไม่มีดังนะครับซ้ายขวา อ่า สามารถดูเพิ่มเติมได้นะครับตอนทำเครื่องนะครับอ่า เพราะว่าคันนี้รื้อแหลกเลย สามารถเห็นไส้ในได้ทั้งหมดเลยนะครับคันนี้ วันนี้ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ